สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกๆคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์ by ครูอ้น Kamonphorn ค่ะนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะนำเนื้อหาสาระดีๆนะคะ มาให้กับนักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้กันก่อนเลยค่ะ อ่ามาแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาที่เราจะได้เรียนกันนั่นก็คือ เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนั่นเองค่ะ นะคะซึ่งเครื่องหมายวรรคตอนนะคะก็จะเป็นเครื่องหมายที่ใช้ในการเขียน ประกอบตัวอักษร ตัวเลข คำ วลี ประโยค หรือข้อความ เพื่อสื่อความหมายกับผู้อ่านว่าผู้เขียนต้องการให้ผู้อ่านนั้นอ่านข้อความนั้นอย่างไรค่ะ อันนี้ก็คือความหมายนะคะของเครื่องหมายวรรคตอนว่า เขามีส่วนจำเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งแต่ละตัวในเครื่องหมายวรรคตอนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ เราไปดูกันก่อนเลยว่าเครื่องหมายวรรคตอน มี ลักษณะรูปแบบอย่างไรบ้างค่ะ มาดูกันเลย เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เริ่มตั้งแต่นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าจุดมหภาคนั่นเองค่ะ นะคะ ตามด้วยเครื่องหมายจุลภาค นะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายปรัชนี นะคะ เครื่องหมายนคลิขิตค่ะนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คืออัศเจรี แล้วก็อัญประกาศค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เครื่องหมายอย่างนี้นะคะ เราเรียกว่าบุพสัญญาค่ะ ขีดยาวๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องหมายสัญญาประกาศ นะคะ เครื่องหมาย ด้านล่างต่อมานะคะ เราเรียกว่าไปยานใหญ่ค่ะ ด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้เรียกว่าไม้ยมก นะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นเคยนะคะ กับเครื่องหมายเหล่านี้อยู่บ้าง อ่าต่อมาค่ะ เครื่องหมายยติพังค่ะนะคะ แล้วก็เครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องอ่ารูปนะคะว่า ลักษณะของเครื่องหมายนะคะ แต่ละเครื่องหมายนั้นเขามีชื่อว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละเครื่องหมายนะคะ ก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไป เรามาดูหน้าที่ที่หนึ่งกันเลยอ่า มาแล้วนะคะสำหรับเครื่องหมายที่หนึ่งนะคะเราเรียกว่าเครื่องหมายมหัพภาคนั่นเองค่ะนะคะหรือเครื่องหมายจุด นะคะเครื่องหมายจุดที่เราจะพบเห็นบ่อยเลยนะคะเครื่องหมายจุดนะคะในส่วนของวิธีใช้เนี่ย ส่วนมากนะคะเขาจะใช้เขียนหลังตัวอักษรนะคะเพื่อแสดงว่าเป็นคำย่อนะคะตัวอย่างพอจุดสอจุด แสดงให้เห็นเป็นคำย่อนะคะหรือว่าใช้เขียนตำแหน่งแสดงจุดทศนิยม นะคะจุดทศนิยมแล้วก็ใช้เขียนหลังตัวเลขกำกับข้อย่อยข้อที่ หนึ่งจุดสองจุดห้าศูนย์เก้าจุดสามศูนย์นจุดอย่างนี้นะคะซึ่งเครื่องหมายจุดนะคะหรือว่ามหัพภาคเนี่ยเราจะคุ้นชินคุ้นเคยกันบ่อยมากนะคะสำหรับการใช้นะคะต่อไป เครื่องหมายจุลภาค นะคะเครื่องหมายจุลภาค วิธีใช้นะคะสำหรับเครื่องหมายจุลภาคเนี่ยหลายคนจะ คุ้นเคยกับการเรียก ทับศัพท์คอมมานะคะนะแต่ว่าภาษาไทยเรานะคะจะเรียกว่าจุลภาคนั่นเองค่ะนะคะวิธีใช้ก็คือใช้เขียนคั่นคำนะคะเพื่อแยกข้อความออกจากกัน นะคะยกตัวอย่างเช่น ผลไม้หลากชนิดเช่นมะม่วง คั่นด้วยจุลภาคมังคุดถ้ามีอีกเราก็จะคั่นอีกนะคะใส่เครื่องหมายจุลภาคคั่นเข้าไปแล้วก็ใช้คั่นตัวเลขนะคะ อย่างเช่น หนึ่งพันสองร้อย นะคะก็จะเอาเครื่องหมายจุลภาคคั่นนะคะเป็นตัวกำกับบอกหลักนะคะในตัวของตัวเลขนั่นเอง นะคะเครื่องหมายต่อไปค่ะ อ่าเครื่องหมายนี้นะคะนั่นก็คือเครื่องหมายปรัชนี ปรัชนีคือเครื่องหมายคำถาม นะคะภาษาอังกฤษนะคะเราจะเรียกว่า question mark นะคะเครื่องหมายคำถามปรัชนีอ่านะคะ ใช้เขียนหลังประโยคคำถามยกตัวอย่างเช่น เธอจะไปไหน วันนี้กินข้าวกับอะไร ใครมาหาฉันเธอทำอะไร พ่อไปไหนอ่ะอันนี้ก็คือลักษณะของ อ่าการใช้ เครื่องหมายปรัชนีนะคะจะอยู่ในหลังของประโยคคำถาม นะคะ ต่อไปนะคะเครื่องหมายนี้เราเรียกว่าณขลิขิตนะคะ หรือเครื่องหมายวงเล็บนั่นเองค่ะ นะคะเครื่องหมายวงเล็บนะคะเราจะใช้เขียนคร่อมข้อความเพื่ออธิบายคำที่อยู่ข้างหน้านะคะยกตัวอย่างเช่นพระเนตร นะคะ แล้วก็เวลาอ่านทีนี้เวลาอ่านเครื่องหมายวงเล็บนะคะหรือว่านักขลิขิตเนี่ยนะคะการอ่านเราจะอ่านว่า วงเล็บเปิด ตา วงเล็บปิด อีกตัวอย่างนะคะ เจ้าพระยาพระคลัง วงเล็บเปิด หน วงเล็บปิด นี่ค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะของตัวอย่างการอ่านเครื่องหมายนักขลิขิตนะคะ อ่า นะคะ นี่ก็คือเครื่องหมายวงเล็บนั่นเองค่ะ ต่อไปเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีนั่นก็คือเครื่องหมายตกใจนะคะ เครื่องหมายตกใจเราจะใช้หลังคำอุทาน ใช้เขียนหลังคำเลียนเสียงธรรมชาติ อ่า โอ๊ย ปัง ตูม เพียง อ่า นะคะ เป็นเครื่องหมายแสดงอาการตกใจนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีนั่นเองค่ะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ นั่นก็คือเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ วิธีใช้เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ ก็คือเป็นเครื่องหมายคำพูดนะคะ เราจะใช้คร่อมข้อความที่เป็นคำพูดนะคะ ข้อความที่ยกมาจากที่อื่น คำที่เป็นชื่อเฉพาะนะคะ หรือที่ใช้เป็นการเฉพาะของผู้เขียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนขับรถไหว้แล้วพูดขึ้นว่า สวัสดีครับ พี่แก้ว มีอะไรเรียกใช้ผมได้นะครับ เห็นไหมคะนักเรียน สิ่งที่นักเรียนเห็นนั่นก็คือเครื่องหมายอัญประกาศจะคร่อมระหว่างคำพูดนะคะ เพราะฉะนั้นอัญประกาศนั่นก็คือเครื่องหมายคำพูดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนะคะ นั่นก็คือเครื่องหมายบุพสัญญานะคะ เครื่องหมายบุพสัญญานะคะ หรือเราเรียกว่าเครื่องหมายละนั่นเอง ใช้แทนคำหรือว่าข้อความนะคะ บรรทัดบนเพื่อไม่ต้องเขียนซ้ำอีกนะคะ ละละละ แต่คำก็เขียนเหมือนกันกับข้อความด้านบนบรรทัด ยกตัวอย่างเช่น มะม่วงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มังคุด เราใส่เครื่องหมายแล้วเห็นไหมคะ อ่า เราใส่เครื่องหมายบุพสัญญา แต่เวลาอ่านหรือเราเข้าใจนั่นก็คือมังคุดกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ทุเรียน กิโลกรัมละ หกสิบ บาท เห็นไหมคะ แทนที่เราจะเขียนคำว่ากิโลกรัมละ เรากลับใช้เครื่องหมายบุพสัญญาแทนนั่นเองค่ะนะคะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ เครื่องหมายต่อไปนั่นก็คือเครื่องหมายสัญญาประกาศนั่นเองค่ะ เครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ ก็คือเครื่องหมายขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้นะคะ ข้อความเพื่อให้สังเกตเห็นได้ชัดเจนนั่นเอง ไม่ใช่ขีดเฉยๆ ขีดแล้วเราจะต้องรู้ด้วยว่านะคะ สิ่งที่เราขีดนะคะ หรือว่าที่เราขีดไปเนี่ยเป็นเครื่องหมายอะไร อ่า ตัวอย่าง ฉันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าปัจจัยสี่ เห็นไหมคะ ขีดใช้เครื่องหมายสัญญาประกาศ ขีดเส้นใต้ข้อความ แสดงว่าคำว่าปัจจัยสี่เนี่ย เราจะต้องอยากจะรู้แล้วว่าคืออะไรนะคะ เป็นความหมายสำคัญนะคะ เราจะใช้เครื่องหมายขีดเส้นใต้ ขีดเน้นนะคะ นั่นก็คือเครื่องหมายสัญญาประกาศนั่นเองค่ะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะ เครื่องหมายไปยานใหญ่ เราใช้เขียนหลังข้อความที่ยังไม่จบ แสดงว่ายังมีข้อความประเภทเดียวกันอีกมากนะคะ เมื่ออยู่ท้ายประโยคอ่านว่าละ หรือและอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น บ้านฉันปลูกดอกไม้หลายชนิด เช่น มะลิ กุหลาบ ชบา เห็นเครื่องหมายไปยานใหญ่ไหมคะ แต่เวลาเราอ่านเราจะเข้าใจเลยว่า และอื่นๆ แสดงว่ายังมีอดอกไม้ที่ฉันปลูกเนี่ยอีกมาก ที่ฉันไม่สามารถที่จะยกตัวอย่างให้ฟังได้นะคะ เราจะใช้เครื่องหมายไปยานใหญ่เนี่ยแหละค่ะนะคะ อยู่ในท้ายประโยคนั่นเอง เครื่องหมายต่อไปนะคะ ไปยาน้อยนะคะ การใช้ไปยาน้อยนะคะ เป็นเครื่องหมายละข้อความนั้นๆให้มันสั้นลงนะคะ ให้สั้นลง ยกตัวอย่างเช่น กรุงเทพ แล้วก็ไปยาน้อยนะคะ คำเต็มก็กรุงเทพมหานคร อ่า หรือว่าโปรดเกล้านะคะ เราก็จะใช้ไปยาน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้ข้อความนั้นสั้นลง แต่นะคะ เวลาอ่านนะคะ เราก็จะอ่านในส่วนของคำเต็มก็คือ โปรดเกล้า โปรดกระหม่อมนะคะ อุดรนะคะ อ่า นะคะ อุดรก็จะอาจจะเป็นอุดรธานีนะคะ อันนี้ก็คือใช้ละในส่วนของข้อความนั้นๆให้สั้นลงนั่นเองค่ะนะคะ ต่อไปเครื่องหมายนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายยติภังค์นะคะ เครื่องหมายยติภังค์นะคะ เราจะใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาอ่านว่าเว แล้วก็ใส่เครื่องหมายยติภังค์ลา นะคะ ใช้ในความหมายว่าถึง เช่น เวลา สิบจุดสามศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ อ่า นะคะ แล้วก็แสดงช่วงเวลาจำนวนสถานที่นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนความหมายของ อ่า เครื่องหมายยติภังค์นะคะ ก็บอกถึงในส่วนของ อ่า คำว่าถึงนะคะ เพื่อแสดงในส่วนของเวลาจำนวนสถานที่นั่นเองนะคะ ต่อไปเครื่องหมายไม้ยมกนะคะ อันนี้เราใช้บ่อยๆเลยนะคะ ใช้เขียนหลังคำเพื่อออกเสียงอ่านซ้ำ ตัวอย่างเช่น แมวตัวสีขาวขาว ต่างๆ นานา เดินดีๆ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือในส่วนของเครื่องหมายไม้ยมกนั่นเองค่ะนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของ อ่า หน้าที่นะคะ แล้วก็รูปแบบของการนำไปใช้ในเครื่องหมายวรรคตอนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมาย แล้วก็ในเรื่องของ อ่า การนำไปใช้นะคะ เครื่องหมายวรรคตอนว่ารูปแบบการนำไปใช้นะคะ ใช้อย่างไร สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เราจะมีแบบฝึกทักษะภาษานะคะ เปิดไปเลยที่หน้า สิบเจ็ด นะคะ ก็จะเจอในแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้คลิปนี้อย่าลืมนะคะ ทำการบ้านที่คุณครูสั่งด้วยนะคะ แล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณครูจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเหมือนเดิมค่ะ พบและจะเจอกันใหม่นะคะ กับห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์บายครูอ้น Kamonphorn สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้จบแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ